จะมาพูดถึงว่า เราจะมีความตั้งใจที่จะ ปฏิบัติเพื่อบูชา พ่อครูได้อย่างไรครับ ก็คือ เมื่อเราได้รู้จักแล้วว่าได้มาเรียนปฏิบัติธรรมมา ได้รู้จักชาวอโศก แล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็นำไปปฏิบัติแล้ว แล้วมันก็เกิดผลจริงกับชีวิตเราครับที่ว่าเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ลดละสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเราก็นำคำสอน ที่พ่อครูหรือว่าได้จากหนังสือที่ท่าน เขียนเปิดเผยมา มันทำให้เรา เอ่อเป็นคนที่จะมีชีวิตที่เรียบง่าย เราก็จะกินน้อยใช้น้อยแล้วก็จะไม่โลภจะ มุ่งมาทางที่ว่าจริงๆก็คือการลดกิเลสแล้วเราก็เห็นว่าประโยชน์ก็คือชีวิตเรามันก็ รู้สึกว่า จากความเดือดร้อนวุ่นวายที่ต้องไปทำหากินอะไรที่มันยุ่งยากชีวิต เราก็มันก็เกิดผลจริงกับชีวิตเราที่เราไปปฏิบัติ แล้วต่อไปเราก็จะทำต่อสิ่งนี้แหละที่จะเป็นการตอบแทนบูชาบุญคุณ พระคุณของท่านที่ว่าทำให้เราได้ เรียกว่าหูตาสว่างที่จะว่าเห็นว่า ทางโลกียะนี่มันเป็นยังไงมันทำให้ชีวิตเรา มุ่งไปทางที่คิดว่ามัน มันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงครับ พอเรามาทำทางนี้แล้ว อ๋อมันก็เกิดผลจริงๆมันทำให้เรา รู้สึกว่า ชีวิตดีขึ้นก็ จะทำต่อไปครับสาธุ